สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอจะพาไปดูการเดินทางจากชุมพรไป kohtao ด้วยเรือลมพระยา วันนี้เราจะเดินทางด้วยคาตามารันค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตามอย่างนั้นนะคะ
มาถึงที่ท่าเรือลมพระยา ข้อแรกเลยนะคะ ต้องมาลงทะเบียน save kohtao ก่อนค่ะ แคปหน้าจอการลงทะเบียน save kohtao ไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตรงทางเข้านะคะ จุดที่ 2 ไปลงทะเบียนข้อมูลการเดินทางของทุกคนนะคะ แสดงบัตรประชาชนและการได้รับวัคซีนทุกเข็มค่ะ จากนั้นก็ไปติดต่อรับตั๋วลงเรือนะคะ ตามที่ได้จองมา ได้รับตั๋วสีชมพูมา2ส่วนนะคะ เก็บไว้ให้ดี เดี๋ยวเราต้องมาเข้าแถวตอนเขาเรียกลงเรือนะคะ เขาจะฉีกเก็บตั๋วไว้1ใบ แล้วเก็บไว้ที่เราอีก1ใบ
นี่นะคะ ต้องกินยาแก้เมาด้วยนะคะ ตัวนี้ยาแก้เมาของญี่ปุ่นค่ะตัวนี้ คราวที่แล้วมาอ้วก7ถุง
ยาแก้วเมาเรือญี่ปุ่นตัวนี้นะคะ เอซื้อมาจากเว็บไซต์ของ Lazada นะคะ สมาชิกในกลุ่มดำน้ำเขาขายอยู่ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ
หลังจากที่ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องเดินไปที่
เรือคาตามารันครับ
ค่ะ
วันนี้โชคดีนะครับได้เรือลำใหญ่
ต้องเดินไปลงเรือนะคะ ที่สุดสะพานเทียบเรือเลยก็ประมาณ 300 เมตร
ตอนนี้อยู่บนเรือคาตามารันนะคะ อยู่ในช่วงที่ผู้โดยสารกำลังจะขึ้นมา เขาใช้ถือกระเป๋าเองนะคะ พอได้กระเป๋ามาเองเนี่ยต้องเอาไปเก็บไปตรงด้านหน้า ด้านนู้นหน้าสุดเลยนะคะ ต้องถือกระเป๋ามาเอง อันนี้ต้องแข็งแรงหน่อยนะคะ อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ สติ๊กเกอร์นี่สำคัญนะคะ สติ๊กเกอร์ตัวนี้เบอร์ 85 นะคะ ไม่ได้บอกหวยนะคะ ก็แสดงว่าฐานะได้การได้ถูกตรวจสอบมาแล้ว ไม่ว่าการลงทะเบียนใน save kohtao นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเป็น list ด้วยปักลายมือของเราเอง แล้วก็แสดงวัคซีนทุกเข็มเลยนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมบัตรประชาชนนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดคนเมาเรือต้องนั่งช่วงท้ายๆนะคะ
เรือนี้มี 3 ชั้นนะคะ ชั้นที่ 2 ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มคนละ 200 ส่วนชั้น 3 ชั้นนี้ค่ะ เป็นดาดฟ้านะคะ แต่ตอนนี้ที่เต็มแล้วค่ะ
เรือคาตามารันนี้นะคะเป็นเส้นทางชุมพร นางยวน kohtao เกาะพะงันและไปจบปลายทางสุดท้ายที่เกาะสมุยค่ะ ตอนนี้เรือคาตามารันนะคะถึงเกาะนางยวนแล้วนะคะ จะแวะส่งผู้โดยสารที่เกาะนางยวนเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งส่งผู้โดยสารจาก ชุมพรเกาะนางยวนเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปส่งพวกเราที่ kohtao
เรามาส่งผู้โดยสารลงเกาะนางยวนครับ เรือ ลมพระยาคาตามารันนะครับคลองสลาก็มาถึงคลองหลางหรือเปล่าไม่รู้มาถึงเกาะนางยวนแล้วนี่ครับด้านหลัง
ออกจากนางยวนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเทียบท่าที่ kohtao ค่ะ ถึงแล้ว
ถึง kohtao แล้วค่ะ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ เราออกจากท่าเรือลมพระยา 7 โมงนะคะ นิดๆนะคะ มาถึงก็เกือบ 9 โมงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งตามเอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ